สวัสดีครับ จากช่องโรงสีขายหมูนะครับผม มากันอีกแล้วครับกับ สั่งของออนไลน์นะครับผม เดี๋ยวมาแกะดูกันครับว่าเป็นอะไรนะครับ ของออนไลน์นะครับผมมาแกะดูครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับผม อ๋อตัวนี้เป็นตัวกิโลนะครับ กิโลชั่งทองนะครับ ซื้อให้แม่บ้านนะครับผมตัวนี้เป็นอ่า เค ดับเบิลยู เอส เอ ซี สามศูนย์ห้านะครับผม นี่ครับ ก็ อ๋อทั้งหมด ค่อยๆไล่ไปนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ เค ดับเบิลยู เอส เอ ซี สามร้อยนะครับผม แต่เป็น เอ ซี นะครับ ผมมีเครื่องหนึ่งเป็น ดี ซี นะครับนี่ แต่ผมว่าตัวนี้ก็น่าใช้ครับตัวนี้จะ วัดกระแสไฟจากขดลวดนะครับนี่ครับจาก คือมันจะมีสายไฟสอดเข้าไปด้านในนะครับตัวนี้ครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวเก่าเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูนะครับเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่ง เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโอ้ตัวนี้ใหญ่หน่อยอ๋อตัวนี้ อ๋อตัวนี้ก็ น่าใช้ครับตัวนี้นี่จะต่อง่ายนิดนึงครับ เข้าด้านบนเอาออกด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องต่ออะไรนะครับเป็นซ็อกเก็ตแบบใช้เหมือนการไฟฟ้าเลยนะครับ ตัวนี้แจ็คเสียบสายอุณหภูมินะครับผม นี่ แล้วไงขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะ ใช้เวลาต่อให้ดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมต่อให้ดูนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เราต้องถ่ายตอนประกอบอีกนะครับ ครับผม